พับมันก็จะเริ่มเป็น
ถ้าแสดงว่ามีหลายบ่อนะ เป็นเป็น
ไม่รู้ไหม
เออ
เป็นบ่อกันหลุมนี่เหมือนกันไหม
มันลุกไปเยอะแยะเลยนะ
กรองไล่หลุมกรอง
อ่าอ่า
ได้แล้ว
นั้นนั้นผักผึ่งบานเลย ผักผึ่งบานครับนั้นบานมันกระดอกเหมือนกันนะ เออกลีบดอกเลยเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่มันเกิดในน้ำเท่านั้นเอง ครับซึ่งถ้าถ้าน้ำยิงอยู่ถ้ามันยิงยาวใบนี้มันจะยิงยาวกว่าใบด้วย อ่าพอพอมันเป็นลูกคือมันจะนัก ลูกนี่มันใหญ่เหลือนักเหลือถ้าตรงนี้มันจะลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยถ้าตรงนี้มันติดดินมันก็ได้งอกเลย
ลงเรื่อยลงเรื่อย
น้ำแห้งเลยมันติดดินแตะดินมันก็ได้งอก
แกควันเฮ้ยที่แกข้อข้อจะยาวของทวนควันให้เลย
เรื่องการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ถ้าเราเปิดแหล่งท่องเที่ยวโดยที่ชุมชนยังไม่พร้อม ท้องถิ่นยังไม่พร้อม มันก็จะเป็นดาบสองคม เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ทททจะมาส่งเสริมแหล่งพลับพลึงธารซึ่งเป็นที่สุดท้ายของโลกเนี่ยนะคะ เราต้องมาอาศัยชุมชน อาศัยความเข้มแข็งของชุมชนหมู่บ้านท้องถิ่น หน่วยงานราชการในพื้นที่ทุกหน่วยนะคะว่าเขาพร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติมาเยือนหรือเปล่านะคะ จุดนี้สำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเองเนี่ยเราต้องเดินตามชุมชน เดินทางนักเดินตามนักวิชาการแล้วก็ ส่วนราชการที่นี่ว่าเมื่อไหร่ที่นี่พร้อมจะเปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าเปิดให้นักศึกษามาเรียนรู้ดูงาน เรื่องของการ เป็นที่อยู่อาศัยของพลับพลึงธารนะคะ การท่องเที่ยวก็จะเริ่มที่จะเข้ามาช่วยในด้านการประชาสัมพันธ์
อย่างที่คลองนาคาเนี่ยจุดเด่นคือจะล่องแพพลับพลึงธารได้
พลัดลงหน้า
แต่สภาพพื้นที่ของคุระบุรีจากการลงมาดูเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมล่องแพแบบคลองนาคาไม่